ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกันรายการ Yolokung Channel นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับคิวนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น rank EP ที่เท่าไหร่ก็ลืมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ก็จะมาเล่น rank คนเดียวนะครับ ก็ไม่พูดอะไรมากครับ ก็กดเลยครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมานานหลายเดือน ก็ กะจะถ่ายรีวิว snow อีเวนท์ที่แล้วนะครับ Snow Casino นะครับ แต่ก็ เสียงไม่ได้นะครับผมฟังจริง ถ้ามีเสียงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ด่านนี้อีกแล้ว โคตรเกลียดด่านนี้เลย เก็บได้1 2ครับผม ก็ตอนนี้ก็ใช้อาร์คนะครับ อาร์ค A 3อุ้ยคิดมันแรง ตอนนี้ก็ได้มีอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ Super AK ออนไลน์นะครับ เพื่อนผมก็ได้เติมกันไปแล้วนะครับ ถ้าผมเติมแล้วเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับ ว้าว 2,000 ว้าว 2,000 ว้าว 2,000 หัวแตก เก็บ2อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ อยู่ไหนวะ เก็บ3ปืนอาร์คก็ดูแล้วมันอาจจะดีดนะครับ แต่ที่จริงนิ่งนะครับ อู้ ซูเปอร์วีมันแรงจัง ผมก็มีครับ ultimate แล้วด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้เอามาใช้นะครับ ใช้อาร์คแทน แต่ อุ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดมาแล้วซัดหัวเย่แยงเพื่อน เก็บ ครับผม เพื่อนเราโดนสไนอีกแล้วครับผม อ้าวตายหมดแล้วนี่ไงโอ้ยเกือบเก็บ ขอแค่เหรียญทองแดงก็พอ ขอแค่เหรียญเดียวก็พอใจแล้ว อุ้ยบุกกลางเลยเหรอบุกเร็วเหรอเร็วเหรอ เร็วเหรอ เล่นกลางเร็วนะครับฐานนี้ผมที่ไม่ใช้สโน AWP สโนก็คือมันสไนด่านนี้ไม่ลุ่งนะครับ อ้าวได้แล้วครับ1 เหรียญ โดนแน่เลยนั่นไงทอมสันอย่างแรง โดนกันหมดโดนกันหมดทาผมก็มีนะครับ ultimate จบตานี้แล้วเล่นตาต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูปืนนะครับ ผมได้ MVP แน่นอน นั่นไงว่าแล้ว นี่นะปืนทั้งหมดนะครับ ของผม คิด ultimate MP5 ultimate อาร์คา นี่ก็ปืนพวกนี้ครับอันนี้ก็ ultimate หมดเลยนะครับแล้วก็ AK Hero อาจจะ ดูก่อนครับว่าจะรีวิวหรือเปล่าแต่อีเวนต์ก็ผ่านมานานแล้วนะครับ พอผมใช้นี่ก็ ลั่นหัวได้ดีเหมือนกันนะครับ AK Hero นี่ได้อังเปามา40นะครับ ท่านแหลง ตาหน้าอาจจะเอาคนในแคนมา เล่นด้วยนะครับ เปิดกด โอ้มาปืนนี้ชักเร็วครับ ผมเป็นคนใช้อยู่ อุ้ยโปรครับผม ผมจะออกเลยนะครับถ้ามีโปร ก็มีโปรก็ออกอย่างเดียวครับ เดี๋ยวโอ้รอ14 นาทีเดี๋ยว งั้นแรงตานี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอาจจะจบเร็วไปเพราะว่าเจอโปรแล้วก็ ต้องรอ14 นาทีนะครับก็ ทีนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดี